สวัสดีครับหมอเก่ง Channel นะครับ เช้าวันนี้ฝนตกทั้งคืนเลยนะครับ เราก็มาใส่ปุ๋ยต้นทุเรียนกันนะครับ เราจะใส่ปุ๋ย ออร์แกนิกนะครับ มาดูมาตรฐานข้อที่สองในมาตรฐานเรื่องปุ๋ยนะครับ ในการปลูกแบบออร์แกนิกนะครับ เรื่องปุ๋ยนี้ก็สำคัญนะครับ เราก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่า ปุ๋ย คุณก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีใช่ไหมครับ ปุ๋ยอินทรีย์ แต่มีข้อควรระวังอะไรบ้างนะครับ ในการใส่ปุ๋ยแบบอินทรีย์นะครับ อันที่หนึ่งนะครับ ปุ๋ยที่เรานำมาใส่นะครับ ก็จะเป็นมูลสัตว์ต่างๆนะครับ ที่ใช้ได้นะครับ ส่วนของผมนี้ใช้แต่ ขี้วัวอย่างเดียวนะครับ ขี้วัวของผมก็มีที่มาที่ไปนะครับ มีอยู่สองฟาร์มนะครับ ฟาร์มของพินโยฟาร์มที่นิคมคำสร้อยนะครับ เลี้ยงวัวในระบบแบบปลอดภัยนะครับ หญ้าก็หญ้าไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ อันนี้เราตามไปถึงที่นะครับ แล้วก็อีกสวนหนึ่งนะครับ อีกฟาร์มหนึ่งก็คืออยู่ที่ หลังสวนของผมเองนี่แหละครับ อันนี้ก็ปลอดภัยครับ เลี้ยงวัวแบบปล่อยไปกินตามธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็คือที่สำคัญนะครับ ฟาร์มสวนของผมใช้แต่มูลขี้วัวเท่านั้น แต่ว่าผมไม่ได้หมักนะครับ เพราะว่า มันไม่มีเวลาเหมือนเดิมนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ วัสดุที่ห่อมูลวัวขี้วัวมานี่นะครับ กระสอบนะครับที่สำคัญนะครับ กระสอบห้ามปนเปื้อนกระสอบที่เป็นกระสอบปุ๋ยเคมีนะครับ พอใช้ได้นะครับ เราก็ล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ ก่อนที่จะบรรจุมานะครับ เดี๋ยว รอ เจ้าหน้าที่มาประเมินอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมใช้อันนี้ครับ แต่ว่าถ้ามีกระสอบเป็นปุ๋ยเคมีมาเนี่ย ผม ก็จะเอาออกเลยครับสี ตีกลับไปเลยครับ บอกว่าบอกเจ้าของฟาร์มว่ากระสอบแบบนี้ เอามาใส่มูลวัวไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันไม่ผ่านมาตรฐาน Organic Farm Thailand นะครับ กระสอบที่มาใส่นี้นะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ มีคนมาถามนะครับว่าเอาขี้อย่างอื่นได้ไหมครับ ขี้ไก่นะครับ ขี้ไก่นี้ต้องระวังนะครับ ถ้าเป็นขี้ไก่บ้านเราเลี้ยง ธรรมดาพวกนี้นะครับ สามารถที่จะ พอเอามาได้นะครับ ถ้าตามมาตรฐาน Organic Farm Thailand แต่ว่าถ้าเป็นขี้ไก่ในโรงเรือนอุตสาหกรรมที่เป็นฟาร์มที่เป็นโรงเรือนใหญ่พวกนี้นะครับ อันนี้อาจเป็นข้อห้ามนะครับ ตามมาตรฐาน Organic Farm Thailand เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันอาจจะปนเปื้อน สารเคมีนะครับ วัคซีนหรือว่าหัวอาหารต่างๆที่เขาทำมานะครับ มันอาจจะ ไม่สะอาดหรือว่าปลอดภัยนะครับ อันนี้ เป็นข้อห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ ขี้ไก่ ถ้าดูตามมาตรฐาน Organic Farm Thailand เดี๋ยวผมจะถามเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเขามาตรวจที่ สวนของผมนะครับ ว่าขี้ไก่แบบไหนที่ใช้ได้ แต่ว่าที่แน่ๆ ขี้ไก่ที่อยู่ ตาม ฟาร์มใหญ่ๆนะครับ อันนั้นมันจะมีโอกาสปนเปื้อนสารเคมีได้นะครับ อันนั้น เป็นข้อห้ามนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด หรือปุ๋ยอินทรีย์อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องดูว่าเขามีมาตรฐานไหมว่ามีส่วนผสม ส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ ของปุ๋ยอัดเม็ดพวกนั้นนะครับ อันนั้นต้องระวังนะครับ ถ้าจะขอตามมาตรฐานอินทรีย์นะครับ หรือว่า Organic Farm Thailand สวนของผมก็มีที่มาที่ไปนะครับ ปุ๋ยขี้วัวเท่านั้นนะครับ มีอยู่สองฟาร์มสองเจ้า ตามไปหาถึงที่ได้เลยครับว่ามาจากฟาร์มไหนนะครับก็เสร็จไปอีกต้นหนึ่งแล้วนะครับ ทุเรียนของเราเราใส่ ปุ๋ยขี้วัวรอบโคนนะครับ แล้วก็ เอาดินกลบโคนไว้นะครับ เราปลูกแบบระบบอินทรีย์ออร์แกนิกนะครับรอดูติดตามผลงานผมเลยนะครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งต้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำประมาณสี่ต้นนะครับทำทุกวันนะครับ วันละเล็กละน้อยนะครับ
ไปวิ่งไกลนะครับ แค่มาดาหญ้ากบดินพรวนดินต้นทุเรียนนี่ก็ได้เหงื่อท่วมตัวเลยนะครับ มีความสุขนะครับ เช้านี้นะครับ ขุดดินรอบ กบโคนทุเรียนนะครับ ได้ประมาณเกือบสองชั่วโมงแล้วนะครับ เท่ากับเราไปวิ่ง ฮาล์ฟมาราธอนเลยนะเนี่ยครับ ดูสิครับ เหงื่อออกท่วมตัวเลยนะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องหมอเก่ง Channel ครับ ความรู้ดีๆกับมาตรฐานเรื่อง ปุ๋ยนะครับในการขอ Organic Farm เดี๋ยววันนี้เรามาใส่ปุ๋ย ต้นทุเรียน กันดีกว่านะครับ ขอบคุณครับ